สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับทรง ทูบล็อค นะครับ อันนี้ลูกค้าจะสั่งเป็นแสกกลางนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงนี่ก่อนอื่นผมใช้กรรไกรเปิดก่อนเลยนะครับผม จากนั้นใช้แบตเตอรี่เนี่ยมา เปิดต่อนะครับ ก็จะเปิดแล้วเผินขึ้นไปนะครับ จะไม่ไถตามรูปหัวนะ จากนั้นมากันขอบนะครับผม กันไม่ลึกนะครับ ใช้ตัวใหญ่กันก็ได้ ค่อยๆแต่งไปนะครับผม มาเหลาขอบนิดนึงนะครับผมให้เรียบๆเป็นฉากสวยๆนะครับผม จากนั้นมากำหนดความยาวด้านข้างนะครับ โอเค จากนั้นมาไล่ความยาวด้านข้างนะครับผม ด้านบนอีกนิดนะครับ อ่า แล้วก่อนไดผมก็จะใช้ ซีออย นะครับผม ผมจะได้ยกโคนผิวๆสวยๆนะครับผม อ่า แล้วก็มาซอยจนกว่าจะผิวสวยเลยนะครับผม ตรงไหนหนาแล้วก็สับออกนะ นี่เราจะมาใช้แป้งเซตนะครับผม จะได้ดูแห้งดูเป็นธรรมชาตินะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะไม่ได้กันให้คมอะไรมากมายนะครับผม จะปล่อยเป็นลายๆผมไว้เนาะ โอเค นี่ท่านใดสนใจตัดดัดทำสีแล้วเรายินดีให้บริการนะครับผม